ท่านผู้มีเกียรติครับ สาระสำคัญ เรื่องของพระราชอำนาจนั้นจะเป็นอย่างที่ท่านอดีตนายกสามท่าน ได้ว่าไว้เมื่อเช้า ตำราฝรั่ง ทั่วโลกเขียนเหมือนกัน และจริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องจำที่ปากฝรั่ง แต่ความที่กลายเป็นประเพณีอันสำคัญ แล้วของเราก็ไม่ได้เขียนไว้ที่ไหนในมาตราไหนสสลก็ดีอะไรก็ดีก็ไม่เคยเขียน แต่เพื่อให้เข้ากับมาตรฐานสากลตรงนี้ก็เป็นที่ยอมรับ และยิ่งไปอธิบายให้ฝรั่งฟังเนี่ยยิ่งต้องงัดตรงนี้ขึ้นมาสู้กับฝรั่งใหญ่เลย ว่ายูเนี่ยบอกเองใช่ไหมว่ากษัตริย์ของยูเนี่ย ยูนี่ประเทศอะไรก็ช่างอะยูทั้งนั้นอะ ยูบอกเองใช่ไหมว่ากษัตริย์ของยูเนี่ยน่ะอำนาจมีตามที่รัฐธรรมนูญเขียนซึ่งก็มีอยู่นิดเดียว แต่ที่เกินจากนั้นไปกษัตริย์ของยูทำได้เพราะมีประเพณีอันสำคัญใช่ไหม คือมี พระมหากษัตริย์ทรงมีสิทธิ3ประการ 1สิทธิที่จะเตือน รัฐบาล2สิทธิที่จะให้คำแนะนำปรึกษา ให้คำแนะนำปรึกษารัฐบาล และ3สิทธิ ที่จะสนับสนุนให้กำลังใจ ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันที่ท่านนายกบรรหารท่านอ้างวอลเตอร์แบชช็อตเนี่ย ว่า the right to warn, the right to encourage และ the right to be consulted นี่มันเป็นตำราฝรั่งเพื่อเอาไปใช้กับกษัตริย์ฝรั่ง และบังเอิญกษัตริย์ฝรั่งที่ถูกเอาไปใช้ไม่ใช่แค่กษัตริย์อังกฤษมันกษัตริย์10-20 ประเทศเราก็เอามาบ้างสิครับถ้างั้นจะได้พูดกับเขารู้เรื่องอ่ะ คือพระมหากษัตริย์เราก็ทรงมีสิทธิ3ประการนี้ครับ แล้วอย่ามาหาชนะว่าเขียนไว้ในมาตราไหนไม่ต้องเขียนแล้วก็ไม่ต้องไปเรียกร้องให้สสลเขียนด้วย มีอยู่แล้ว และได้ทรงประพฤติปฏิบัติแล้วทรงใช้แล้วทั้ง3ข้อนี้ โดยบริสุทธิ์บริบูรณ์ตลอดเวลา เสียดายเมื่อเช้าเวลาน้อย โทษอาจารย์บวรศักดิ์ ถ้าเวลาต่อไปอีก 2-3 ชั่วโมงให้นายก3ท่านเนี่ย เล่าให้ฟัง ว่าคำว่าพระมหากษัตริย์ทรงมีสิทธิ์จะเตือนเนี่ยท่านเคยถูกเตือนอะไรบ้าง ทรงมีสิทธิ์ที่จะให้กำลังใจเนี่ย ได้เคยพระราชทานกำลังใจอะไรบ้าง ทรงมีสิทธิ์ที่จะ พระราชทานคำแนะนำ ได้เคยทรงแนะนำอะไรบ้าง เอาเพียงแค่เท่าที่เล่าได้จะเห็นเลยว่า ทรงยิ่งใหญ่ ทรงมีทุกสิ่งที่ ใครเรียกว่าทศพิธราชธรรมนิติธรรมความเที่ยงธรรม ประการแรกต้องเข้าใจเลยครับว่า ไม่เคยเลยที่จะทรงรู้สึกหรือวางพระองค์ว่าทรงโปรดหรือไม่โปรดรัฐบาลใดหรือมากหรือน้อยเป็นพิเศษจากกัน เอาละความรู้สึกในพระราชหฤทัยผมไม่รู้ผมไม่กล้าเดาไม่ใช่เรื่องของผมด้วย แต่เมื่อทรงเป็นพระประมุข ทรงตั้งรัฐบาล ทรง ถือว่ารัฐบาลแต่ละชุดนั้น เป็นผู้บริหาร ราชการแผ่นดินทั้งสิ้น จะผิดจะถูกไปว่ากันในเรื่องอื่นเพราะแต่ละรัฐบาลก็ย่อมมีส่วนผิดและส่วนถูกต่างกัน นั่นก็คือได้พระราชทานความเป็นธรรมแก่รัฐบาลทั้งหลายโดยเสมอกัน โดยเฉพาะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ทุกครั้งที่มีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี ผมในฐานะเป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอาจารย์บรศักดิ์เข้ามาเป็นเลขาทีหลังเนี่ยเป็นพยานได้ ว่าเราจะได้เจอเหมือนกันเลยคือ พอถวายรายชื่อรัฐมนตรี ขึ้นไปให้ทรงพิจารณาเพื่อทรงลงพระประมาภิไธยเนี่ย บัดนั้นก็จะมีข่าวลือบัตรสนเท่ นักเข้าโทรศัพท์มาถามผมยังอุตส่าห์มีเลยว่า ได้ยินว่าไม่โปรดคนนั้นให้เป็นจริงไหม ได้ยินว่าที่ช้ายังไม่ตั้งอยู่เพราะว่าไม่โปรดรัฐมนตรีกระทรวงโน้นใช่ไหม ไปลือกันได้อย่างไร จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าว่าได้ทอดพระเนตรแล้วลงพระมาภิไธยแล้วให้มารับกลับคืนไปได้เนี่ย ท่านนายกก็เข้าไป ผมตามไป เป็นเจ้าหน้าที่ รับสั่งเองเลยว่าที่ช้าอยู่นี่ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่า ต้องการจะดูอะไรหน่อยโดยเฉพาะประวัติเนี่ยส่งมาไม่สมบูรณ์ เรื่องประวัตินี่ก็สำคัญนะฮะ คือประวัติรัฐมนตรีนั้นต้องส่งขึ้นไปถวายแล้วท่านทรงละเอียดมาก อาจารย์บอลศักดิ์เคยเจอแล้วเนี่ย ระบุว่ารัฐมนตรีคนนี้จบมหาลัยนี้จากประเทศโน้นรับสั่งว่าไอ้มหาลัยนี้มันไม่ได้อยู่ประเทศนั้นนี่หว่า ซึ่งจริงของท่านน่ะ ก็คนนั้นน่ะเขาเขียนมาเองอะเราก็ไม่รู้ รับสั่งว่าตรวจสอบอะไรอยู่หน่อยหนึ่งแต่ไม่ได้ไปตรวจสอบคุณสมบัติเลยว่าคนนี้เหมาะหรือไม่เหมาะ เป็นได้หรือไม่ได้นายกเขาเป็นคนเสนอเขารับผิดชอบเองรับสั่งว่าฉันจะไปรับผิดชอบแทนได้ยังไง ถ้าฉันโมแต่ไปเลือกก็เลยเป็นรัฐบาลของฉันสิ นี่เป็นประการแรก